This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. eight Minute History.
ประวัติศาสตร์ แปด นาทีวันนี้ยังคงจะมาคุยกันถึงเรื่องของตระกูลอภิมหาเศรษฐีในยุโรปอย่างตระกูลรอธส์ไชลด์กันบ้างครับ ความเดิมตอนที่แล้วพูดถึงเรื่องของการเติบโตและการขยายธุรกิจ และความมั่งคั่งของตระกูลรอธส์ไชลด์กันด้วย เรามาดูตอนนี้กันบ้างว่าความผันผวนทางการเมืองของประเทศในยุโรปส่งผลต่อการทำธุรกิจของรอธส์ไชลด์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนที่แล้วเราได้บอกครับว่าจุดกำเนิดของความมั่งคั่งทั้งหมดนั้นมาจาก Mayer Amschel Rothschild โดยที่เขาได้มีการส่งลูกทั้งห้าของเขาไปประจำสาขาในห้าเมืองใหญ่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตระกูลของเขาอย่างมหาศาล ไปดูพัฒนาการกันครับว่า แต่ละสาขาของเขานั้นได้ผ่านบริบททางประวัติศาสตร์มาอย่างไรกันบ้างครับ ไปกันที่สาขาของเขาที่ตอนใต้ของอิตาลีอย่างเมืองเนเปิลส์หรือว่านาโปลีกันก่อนครับ หลังจากสิ้นสุดสงครามนโปเลียนหลายชาติเองได้มีการเริ่มต้นรวมอาณาจักร เป็นอาณาจักรของคนที่พูดภาษาเดียวกันเอาไว้เป็นรัฐเดียวกันเรียกว่าเป็นการก่อกำเนิดของรัฐชาติ อิตาลีเองก็เช่นเดียวกันครับได้มีความพยายามในการรวบรวมรัฐต่างๆนครรัฐสาธารณรัฐในการเข้ามาเป็นประเทศเดียวกันภายใต้ชื่อว่าประเทศอิตาลี ในช่วงเวลาดังกล่าวครับรอธส์ไชลด์ได้มีการทำธุรกิจในอิตาลีโดยธรรมชาติแล้วก็จะมีความสนิทและคุ้นเคยกับรัฐมหาอำนาจเดิมนั่นก็คือออสเตรียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านตอนเหนือของอิตาลี แล้วก็ผู้มีอำนาจเดิมในนาโปลีหรือว่าในเนเปิลส์ก็คือกษัตริย์ฟรานเชสโก แต่เมื่อกระบวนการในการรวมชาติอิตาลีหรือว่า Risorgimento เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ครับทำให้เนเปิลส์ตกเป็นเป้าหมายของยอดขุนศึกผู้ผนวกอิตาลีเป็นหนึ่งจูเซปเป้การิบัลดี อาณาจักรนาโปลีแห่งนี้พ่ายแพ้สงครามต่อการิบัลดีในวันที่ เจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ วิธีเดียวครับที่จะทำให้ธุรกิจของรอธส์ไชลด์ในนาโปลีเดินต่อไปได้ สาขาอื่นจำเป็นต้องส่งเงินมาช่วยเหลือเขาและกษัตริย์ฟรานเชสโกที่สองแห่งเนเปิลส์ แต่ณเวลานั้น สาขาอื่นๆของรอธส์ไชลด์เองในอีกสี่เมืองที่เหลือไม่ยินดีที่จะมีการให้เงินสนับสนุนกษัตริย์องค์เดิมของเนเปิลส์จึงทำให้กิจการของรอธส์ไชลด์ในนาโปลี ใน generation ที่สามภายใต้การบริหารของอดอล์ฟ คาร์ล ฟอน รอธส์ไชลด์ต้องปิดตัวลงหลังจากการดำเนินธุรกิจมา สี่สิบสอง ปี กลับมาดูที่เยอรมันกันบ้างครับอันเป็นประเทศต้นกำเนิด เยอรมันเองก็เช่นเดียวกันครับมีกระบวนการรวมชาติเป็นหนึ่งครับ ธุรกิจของพวกเขายังเดินหน้าได้ครับเพราะว่าหนึ่งในธุรกิจของเขาคือการเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลของอาณาจักรปรัสเซีย แต่การตายลงของวิลเฮม รอธส์ไชลด์หนึ่งในผู้สืบทอดที่ดูแลสาขาเยอรมันที่ไม่มีทายาทในการสืบทอดธุรกิจเลยทำให้สาขาที่แฟรงก์เฟิร์ตต้องปิดดำเนินการในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหนึ่ง กว่าที่อีก แปดสิบแปด ปีต่อมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ญาติจากสาขาอังกฤษครับ เดินทางกลับมาเปิดสาขา Rothschild Bank Aktiengesellschaft ซึ่งเป็นบริษัทมหาชน และสาขาของ Rothschild ในสวิตเซอร์แลนด์ไปเปิดสาขาย่อยๆ ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ต มีความหมายว่าสาขาของเขาที่แฟรงก์เฟิร์ตนั้น มีขนาดที่เล็กลง และไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง นอกเหนือไปจากนี้ครับ กระบวนการจัดเก็บภาษีที่มีความเข้มงวดขึ้นในยุโรปและในเยอรมันในช่วงเวลาดังกล่าว ก็คือก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีการเอาระบบการใช้บัญชีเดียวมาทดแทนที่ทำให้ธุรกิจของรอธส์ไชลด์เจอกับผลกระทบ และต้องแตกตัวออกมาเป็นธนาคารย่อยๆ หลายๆแห่ง และหลายๆแห่งจนวันนี้มิได้ถูกควบคุมโดยสมาชิกของรอธส์ไชลด์อีกต่อไปแล้ว มีความหมายว่าหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฐานที่มั่นแข็งแกร่งของรอธส์ไชลด์คงเหลือแต่เพียงแค่สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และออสเตรีย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นทั้งปวงครับ คือการก้าวขึ้นมาสู่อำนาจของ Adolf Hitler ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ด้วยนโยบายการต่อต้านและกวาดล้างชาวยิวของ Adolf Hitler มันคือภัยมหันต์ต่อชาวยิว และแน่นอนต่อตระกูลเศรษฐีอย่างรอธส์ไชลด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของ Adolf Hitler และพรรคนาซี ดังนั้นในเยอรมันอิทธิพลของรอธส์ไชลด์จึงถูกลดทอนไปอย่างมาก แต่นอกเหนือไปจากนั้น นาซีเยอรมันได้มีการกรีธาทัพและผนวกออสเตรียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ สาม หรือว่า Third Reich ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ดังนั้นสาขาของพวกเขาที่เวียนนารู้แล้วว่าภัยมหันต์กำลังจะเดินหน้ามาสู่พวกเขา ตระกูลรอธส์ไชลด์ที่เวียนนาจึงได้มีการทำการขายทรัพย์สินของพวกเขาออกไปอย่างเร่งด่วน ด้วยราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมหาศาล ทั้งนี้เพียงเพื่อต้องการที่จะหนีจากภัยการคุกคามของนาซีเยอรมัน และระหว่างกระบวนการหนีครับ นาซีสามารถจับตัวลุยส์รอธส์ไชลด์และจำคุกเขาหนึ่งปี ก่อนที่จะเห็นว่าเก็บเอาไว้ก็แต่เพียงแค่นั้น สู้เรียกค่าไถ่เป็นเงินจำนวนเยอะๆเสียจะดีกว่า จึงได้มีการเรียกค่าไถ่จากตระกูลรอธส์ไชลด์เป็นเงินประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ นี่ยังไม่ได้คำนวณอัตราเงินเฟ้อแต่ละปีนะครับ แต่ถือเป็นค่าไถ่ที่สูงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก แน่นอนว่ารอธส์ไชลด์เองยินยอมที่จะจ่ายเงินก้อนนี้ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อให้ลุยส์นั้นพ้นจากการควบคุมตัวของนาซี สำหรับบริษัทรอธส์ไชลด์เดิมในเวียนนาหรือว่า เอส เอ็ม Rothschild Solomon Mayer Rothschild นั้นเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์โดยรัฐบาลนาซีเยอรมัน และกลายเป็นทรัพย์สินของนาซีเยอรมันโดยสมบูรณ์แบบไม่นานหลังจากนั้น ไปดูสาขาฝรั่งเศสกันบ้างครับ ไม่พ้นชะตากรรมคล้ายๆกันกับที่ออสเตรีย เพราะฝรั่งเศสคือเป้าหมายแรกๆในการล้างแค้นของนาซีเยอรมัน จากบาดแผลที่พวกเขาฝากเอาไว้ในสนธิสัญญาแวร์ซาย ประกอบกับตระกูลนี้เป็นตระกูลชาวยิว รัฐบาลสาธารณรัฐที่ สาม ของฝรั่งเศสอ่อนแอและไม่สามารถต้านทานเผด็จการนาซีและกองทัพเหล็กของพวกเขาได้ เป็นเวลาเพียงแค่เดือนเศษๆก็ตกเป็นของเยอรมันที่กรีธาทัพเข้าสู่นครหลวงปารีสได้เป็นผลสำเร็จ ในการไล่ล่าตระกูลชาวยิวแน่นอนรอธส์ไชลด์ตกเป็นเป้าหมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะพวกเขาคือเป้าใหญ่ นอกเหนือไปจากที่เขาเป็นชาวยิวพวกเขายังเป็นแหล่งเงินแต่อีกหนึ่งอย่างที่ล่อตาล่อใจคือการที่พวกเขามีคอลเลกชันของงานศิลปะของตระกูลรอธส์ไชลด์ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากมายซึ่งไปถูกใจกับหนึ่งในแกนนำนาซีที่หลงไหลศิลปะเอาอย่างมากๆและนั่นก็คือแฮร์มันเกอริงผู้บัญชาการทหารอากาศหรือว่าลุฟต์วัฟเฟอร์ของกองทัพเยอรมันนาซี ดังนั้น จึงได้มีการยึดทรัพย์สินจำนวนมากมายเหล่านี้เข้าเป็นของกองทัพนาซีไปด้วย ฝ่ายสัมพันธมิตรหลังจากนั้นได้มีการรวบรวมข้อมูลหลังจากที่จบสงครามไปแล้ว ว่าจำนวนงานศิลปะของรอธส์ไชลด์ที่ตกเป็นของนาซีมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน กับสามชิ้น สิ่งที่น่าสนใจคือแม้กระทั่งจบสงครามโลกแล้วมีจำนวนเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นที่ถูกส่งกลับไปยังตระกูลรอธส์ไชลด์ ถึงแม้ว่าที่สุดเยอรมนีจะพ่ายสงครามฝรั่งเศสจะเป็นผู้ชนะสงครามโลกแต่ความมั่งคั่งของรอธส์ไชลด์ในฝรั่งเศสร่อยหรอลงไปอย่างมหาศาล ซ้ำร้ายครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด พรรคสังคมนิยมฝรั่งเศสชนะการเลือกตั้ง และพวกเขาอยู่ในตำแหน่งยาวนานถึง สิบสี่ ปี และภายใต้รัฐบาลของนายฟรองซัวมิตแตรอง ฝรั่งเศสครับใช้นโยบายการนำเอาทรัพย์สินของเอกชนบางส่วนเข้าไปเป็นของรัฐหรือ nationalization ที่รวมไปถึงกิจการที่เหลืออยู่ของรอธส์ไชลด์ในฝรั่งเศส จึงมีความหมายว่านับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รอธส์ไชลด์เองแทบไม่เหลืออำนาจทางเศรษฐกิจในฝรั่งเศสอีกต่อไป เหลืออีกหนึ่งฐานที่มั่นครับนั่นก็คือลอนดอนครับที่รอธส์ไชลด์เองยังคงทำธุรกิจต่อเนื่องเพราะพวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากความผันผวนของการเมืองโลกเท่ากับในภูมิภาคยุโรป สายตระกูลของ Nathan Mayer Rothschild หรือบุตรชายคนที่สอง ของ Mayer Amschel และบุตรชายของเขาทั้งสองคนอันได้แก่เลโอเนลเดอรอธส์ไชลด์แอนโทนีกุสตาฟเดอรอธส์ไชลด์และหลานชายเซอร์ Evelyn de Rothschild รวมถึงรุ่นต่อมาเดวิดเรเน่เดอรอธส์ไชลด์ได้ดำเนินธุรกิจต่อมาในสหราชอาณาจักร เมื่อมีการสอบถามและสัมภาษณ์ทายาทปัจจุบันของตระกูลรอธส์ไชลด์สายอังกฤษโดย New York Times ได้มีการถามว่า มีอะไรบ้างที่รอธส์ไชลด์นั้นควรที่จะได้ทำในช่วงที่มีความรุ่งเรืองแต่พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะรักษาความต่อเนื่องของความมั่งคั่ง เอเวอลินโรเบิร์ตเดอรอธส์ไชลด์ได้ตอบว่าการประเมินที่ผิดพลาดที่สุดในการทำธุรกิจของตระกูลรอธส์ไชลด์คือเราไม่เคยคิดที่จะฉวยโอกาสในการที่จะก้าวข้ามแอตแลนติกไปทำธุรกิจที่สหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและมีความสามารถที่เหลือล้นครับแต่ที่สุดด้วยพัฒนาการทางประวัติศาสตร์การเมืองโลกมันก็ส่งผลกระทบต่อความมั่งคั่งและอิทธิพลของตระกูลนี้เป็นอย่างยิ่ง คำถามครับ รอธส์ไชลด์ในปัจจุบันยังคงมีความมั่งคั่งและอิทธิพลในการเงินโลกอยู่หรือไม่ หลังจากที่สิ้นสุดสงครามโลกแล้วครับ มีการบันทึกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความมั่งคั่งของรอธส์ไชลด์ในหลากหลายวิธีที่แตกต่างกันไป ประวัติศาสตร์ แปด นาทีขอนำเสนอทั้งสองแนวทางให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อที่จะลองไปประมวลกันครับว่า เราควรที่จะเชื่อสายใด และควรที่จะประมวลผลข้อมูลเหล่านี้อย่างไรกันบ้าง แนวทางที่หนึ่งครับเป็นแนวทางที่มีการบันทึกเอาไว้เป็นทางการมากกว่า นั่นก็คือความมั่งคั่งและอิทธิพลของตระกูลรอธส์ไชลด์ในโลกเศรษฐกิจนั้น ถูกบั่นทอนลงไปเป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นมิได้เคยขยายอิทธิพลทางธุรกิจไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง อีกแนวทางหนึ่งครับ คือเชื่อว่าตระกูลรอธส์ไชลด์นั้นยังคงมีอิทธิพลต่อการเงินโลกอยู่ต่อไป ผ่านเครือข่ายชาวยิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา สำหรับฝ่ายที่มีความเชื่ออย่างหลังครับ คือเชื่อว่าตระกูลรอธส์ไชลด์นั้นคือหนึ่งในผู้ชักใยการเงินและการเมืองโลก ผ่านการสมคบคิดกับองค์กรใหญ่ในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา หรือ Federal Reserve ที่เปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำและเครื่องสูบน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะมีอำนาจในการขับเคลื่อนสภาพคล่องของโลกได้มากที่สุด จนมีคนกล่าวว่า you can't beat the Fed กล่าวคือไม่มีปัจจัยในทางเศรษฐกิจที่สามารถขับเคลื่อนและกดดันเศรษฐกิจได้มากกว่า Federal Reserve อีกต่อไปแล้ว ฝ่ายนี้ครับคือฝ่ายที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิด เชื่อว่าตลอดมานั้นรอธส์ไชลด์เองมีความพยายามในการเข้าไปมีบทบาทขยายธุรกิจในสหรัฐอเมริกาโดยต่อเนื่อง แต่ด้วยเหตุที่ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปทำธุรกิจ บนผืนแผ่นดินที่เรียกกันว่าเสรีและเปิดกว้างอย่างอเมริกาอย่างเปิดเผยตัวเองไม่ได้ จึงทำให้พวกเขาต้องใช้อิทธิพลผ่านนักการธนาคารใหญ่ๆในสหรัฐหลายๆคนด้วยกัน นอกจากนี้ฝ่ายนี้ยังมีความเชื่อครับว่า ตระกูลรอธส์ไชลด์เองมีความพยายามในการเข้าไปร่วมจัดตั้งธนาคาร ที่มีสถานะเหมือนกันกับธนาคารกลางในสหรัฐอเมริกาหลายครั้ง แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าถูกสกัดตลอดเวลา จึงจำเป็นต้องใช้เครือข่ายอื่นในขยายอิทธิพลแทนที่ คนที่มีความเชื่อในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิด เชื่อว่าตระกูลรอธส์ไชลด์นั้นมีอิทธิพลต่อสองบุคคลสำคัญ ที่มีอิทธิพลต่อการตั้งธนาคารกลางของสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คนแรกคือจอห์น พี มอร์แกนที่เรารู้จักกันในนามของ เจ พี มอร์แกน นายธนาคารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสหรัฐเวลานั้น และคนที่สองคือพอล วาบวก ซึ่งเป็นนักการเงินคนสำคัญเชื้อสายยิวในสหรัฐด้วยสายสัมพันธ์ของชาวยิว สำหรับพอล วาบวกคนนี้ครับต่อมาได้เป็นรองผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐคนที่สอง เขาเป็นชาวยิวครับที่มีพื้นเพเกิดในเยอรมัน ก็คือเมืองฮัมบวกทางตอนเหนือของเยอรมัน สายตระกูลของเขาเป็นชาวยิวที่ก่อร่างสร้างตัวมาจากสาธารณรัฐเวนิสเมื่อนานมาแล้ว โดยตัวเขาสร้างความมั่งคั่งและขยายอิทธิพลในโลกการเงินสหรัฐ จนกระทั่งกลายเป็นหนึ่งในคณะผู้ก่อตั้งธนาคารกลางสหรัฐ สำหรับคนที่มีความเชื่อในแนวทฤษฎีสมคบคิด เชื่อว่ารอธส์ไชลด์นั้นมีอิทธิพลกับนักการธนาคารในสหรัฐและ Federal Reserve มาอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจทางการเงินครั้งสำคัญต่อเนื่องตลอดมา เพราะเฟดสามารถกำหนดนโยบายทางการเงินแบบพลิกฟ้าคว่ำดินเศรษฐกิจโลกได้ตลอดเวลา โดยมีการตั้งข้อสังเกตครับว่า ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหลายๆคนล้วนแต่เป็นคนเชื้อสายยิว รวมถึงผู้ว่าการธนาคารในยุคหลังๆ เช่นอลันกรีนสแปน เบลเบอร์นังเค เจเน็ต เยเลน อย่างไรก็ตามครับ กลุ่มคนที่มีความเห็นต่างจากมุมทฤษฎีสมคบคิด เชื่อว่ามุมนี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจากกลุ่มผู้มีแนวคิดต่อต้านชาวยิวสุดขั้ว และต้องการป้ายสีกลุ่มคนสัญชาติยิวในโลกตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่ารอธส์ไชลด์นั้นถูกปิดกั้นในการเข้าไปทำธุรกิจที่สหรัฐอเมริกา เพราะในยุคนั้นสหรัฐถือเป็นดินแดนที่เปิดกว้าง ให้คนทุกชาติทุกภาษาได้เข้าไปทำธุรกิจอย่างเสรีมิได้มีการปิดกั้นแต่อย่างใด นอกจากนี้ฝ่ายนี้ยังเชื่อว่าอิทธิพลและความมั่งคั่งของรอธส์ไชลด์นั้นน้อยลง โดยการอ้างอิงถึงการจัดลำดับคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ที่มีการจัดอันดับมา และพบว่าลูกหลานตระกูลรอธส์ไชลด์ที่ติดอันดับนั้น อยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าของโลก นอกจากนี้บริษัทของรอธส์ไชลด์เอง ในอังกฤษก็ไม่ได้มีสถานภาพที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไป ดังนั้นคงยากที่จะมีหลักฐานใดๆ มายืนยันสนับสนุนถึงอิทธิพลที่ยังคงมีอยู่ของรอธส์ไชลด์ได้ แต่ไม่ว่าบทบาทของพวกเขาอิทธิพลของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ตระกูลของพวกเขาคือตำนานของอภิมหาเศรษฐีโลกเป็นเวลายาวนานนับร้อยปี
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.